สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่อง Sek Food ค่ะ ก็จะชวนเพื่อนๆทำขนมใส่ไส้กะทิสดกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ ไส้เข้มข้นแป้งบาง นุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการผัดไส้ขนมก่อนนะคะ เราก็จะใช้น้ำตาลมะพร้าวอยู่ที่ 100 กรัมค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ อยู่ที่ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ เราใช้เกลือป่นอยู่ที่ 1/4 ช้อนชา แล้วเราก็จะเคี่ยวน้ำตาลนะคะ ให้งวดนิดนึงค่ะ พอน้ำตาลงวดแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะพร้าวทึนทึกขูดลงไปค่ะ อยู่ที่ 120 กรัมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะผัดไส้ของเราค่ะ ให้แห้งแล้วก็เหนียวค่ะ เราก็จะผัดจนกว่านะคะ ไส้ของเราแห้งค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ไส้มะพร้าวที่เราผัดไว้นะคะ ก็ใช้ได้แล้ว แล้วก็พักให้เย็นก่อน เดี๋ยวค่อยนำมาปั้นเป็นลูกกลมๆค่ะ พอไส้มะพร้าวของเราเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาปั้นเป็นลูกกลมๆค่ะ ขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ตามชอบเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอให้แอดนะคะ ปั้นไส้ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการนวดแป้ง เราใช้แป้งข้าวเหนียวอยู่ที่ 220 กรัมนะคะ เราจะนวดแป้งด้วยน้ำเปล่าค่ะ น้ำอุณหภูมิปกตินะคะ ค่อยๆทยอยใส่น้ำเปล่าลงไป แล้วก็นวดแป้งให้เข้ากันค่ะ เราจะนวดแป้งนะคะ จนเนื้อเนียนแล้วก็เข้ากันได้ดีนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แป้งที่เรานวดก็ใช้ได้แล้ว เราก็จะแบ่งแป้งเป็นส่วนๆค่ะ เพื่อที่จะทำการผสมสีนะคะ เราก็จะใช้สีผสมอาหารนะคะ อยู่ที่สีละ 2-3 หยดค่ะ แล้วก็ ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็จะนวดแบบนี้นะคะ คลึงไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าสีผสมอาหารของเรากับแป้งนะคะ เนียนเข้ากันได้ดีค่ะ เราก็อาจจะใช้ถ้วยนะคะ ช่วยในการคลึงค่ะ แล้วก็นวดจนกว่าแป้งของเราแล้วก็สีของเราเข้ากันได้ดีค่ะ โอเค อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็พักไว้ก่อนค่ะ เราก็จะมาทำสีอื่นต่อเลยนะคะ จะใช้เป็น3สี4สีก็ได้นะคะ ตามชอบแล้วก็ตามสะดวกเลยค่ะ พอเราผสมสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำแป้งนะคะ ทำเป็นแผ่นบางๆค่ะ เราก็จะทำการห่อไส้ค่ะ แล้วก็เอาไส้ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็หุ้มไส้ให้มิดทั่วกันค่ะ ขึงเป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะ วางไว้บนถาดที่รองด้วยแป้งนวลค่ะ แป้งนวลเราใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ทำเป็นแผ่นบางๆค่ะ แล้วก็เอาไส้ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ขึงเป็นลูกกลมๆแบบนี้ค่ะ แป้งนะคะ เราก็จะทำลูกใหญ่กว่าไส้เล็กน้อยค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะ ช่วงนี้เราก็จะทำการต้มน้ำให้เดือดก่อนค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะนำขนมของเราค่ะ ลงไปต้มให้แป้งสุกเลยค่ะ เราก็จะทำการต้มแป้งให้สุกนะคะ ตอนนี้นะคะ ขนมของเราก็จะลอยน้ำขึ้นมาค่ะ อันนี้ก็ลอยน้ำขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะต้มต่ออีกประมาณ 5-7 นาที เพื่อให้แป้งของเราสุกดีแล้วก็แป้งนุ่มขึ้นค่ะ พอแป้งสุกแล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นมาพักในน้ำอุณหภูมิปกตินี่นะคะ เราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำน้ำกะทิค่ะ เราก็จะใช้กะทินะคะอยู่ที่ 500 ml ค่ะ ใบเตย 2-3 ใบนะคะ หั่นเป็นท่อนค่ะ น้ำตาลทรายอยู่ที่ 80 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา จากนั้นเราก็จะต้มให้กะทินะคะ เดือดเล็กน้อย พอให้เกลือแล้วก็น้ำตาลทรายละลายให้หมดค่ะ โอเค ตอนนี้กะทิของเราก็เดือดแล้ว แล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปเสิร์ฟนะคะ วันนี้นะคะ แอดก็จะใช้ถ้วยพลาสติกนะคะ ขนาด 6 ออนซ์ค่ะ เราก็จะตักนะคะ ใส่ลงในถ้วยค่ะ เราก็จะตักประมาณ 4 ลูกถึง 5 ลูกนะคะ อันนี้เราก็จะทำแจกเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะใส่ถ้วยไว้แบบนี้ค่ะ สูตรนี้นะคะ แอดทำได้ทั้งหมดนะคะ 11 ถ้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำกะทิค่ะ เทใส่ลงไปเลยนะคะ ใครชอบกะทิเยอะก็ใส่เยอะนิดนึง ใครชอบกะทิน้อยก็ใส่พอประมาณค่ะ ตามชอบแล้วก็ตามสะดวกเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการเสิร์ฟได้เลยค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะใส่เป็นถ้วยแบบนี้เพื่อที่จะ ง่ายต่อการแจกเพื่อนๆนะคะ หน้าตาขนมใส่ไส้กะทิสดของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ แป้งเหนียวนุ่มไส้เข้มข้น หอมหวานมันอร่อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ